ในข้อสิบห้านะครับเขาบอกว่าแม่ค้าขายข้าวนะครับพบว่าข้าวสารหนึ่งกิโลนะครับจะหุงออกมาแล้วเป็นข้าวสวยได้เอ่อสิบสี่ถ้วยนะครับถ้าลูกค้าสั่งข้าวสวยสองร้อยสิบถ้วย แม่ค้าต้องใช้ข้าวสารกี่กิโลกรัมนะคือข้อนี้จะทำแบบอัตราส่วนมันก็ทำได้แหละแต่พูดจริงๆแล้วคือคิดเอาธรรมดาก็ได้ เออใช่คิดเป็นอัตราส่วนมันทำเป็นอัตราส่วนก็ยิ่งดูแบบรุงรังอ่ะ นะครับอ่า อ่ะโอเค จำนวนข้าวสาร อ่ะก็จะเท่ากับ เอาจำนวนข้าวสวยที่ต้องการสองร้อยสิบถ้วยหารด้วยหนึ่งกิโลมันจะหุงได้สิบสี่ถ้วยใช่ไหมครับเนี่ยอันนี้ก็จะได้จำนวนข้าวสารเป็นกิโลแล้ว นะ แม่เจ็ดตัด ได้สอง แม่เจ็ดตัดได้สามแล้วก็ ลงท้ายด้วยศูนย์ สองไปตัดสามสิบก็ได้สิบห้า อืม